สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็มาพบกับรายการ อี พี Sweet Deco นะ ก็วันนี้ก็จะมาอยู่ในคลิปที่รีวิวสไลม์สูตรนี้ สูตรคิดเองยังไม่ได้ตั้งชื่อสูตรเลยเพราะว่าเพิ่งคิดเสร็จเมื่อตะกี้ คือพอคิดเสร็จก็มารีวิวให้ดูเลยนะ ก็นี่นะก็เป็นอย่างเงี้ยเนี่ย สูตรนี้นะ no สารอันตรายเช่นบอแรกซ์ผงซักฟอก blah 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 ทั้งหลายที่เป็นสารอันตราย no baby oil no น้ำมัน no แป้งโยคี no แป้งเย็นเภสัช no แป้งทำอาหารทั้งหลาย no ยาผงโยคี no กลีเซอรีน บอแรกซ์ no ผงหอมศรีจันทร์ไม่แน่ใจว่าพูดไปอย่างนะ แล้วก็ no น้ำยาล้างตา no น้ำยาล้างคอนแทค no โลชั่นด้วยนะ ปกติบางสูตรมันจะมีโลชั่น แต่ของเรา no แล้วก็ no ผงซักฟอกด้วย แล้วก็แบบ no เขาเรียก no อะไรอะ มี no หลายอย่างเลยอะ เออ มี no อะไรอีกอะ นึกไม่ออกแล้วอะ no no แบบที่แบบเป็นผงทำอาหารต่างๆนะ แล้วก็ no อะไรเราจำไม่ได้ มันมี no หลายอย่างเลย ก็อยากรู้ก็เม้นถามได้เลยนะ ว่า no อันนี้หรือเปล่า no อันนี้หรือเปล่า มีอันนี้ไหมอะไรอย่างนี้ก็ถามได้นะ ก็จิ้มฟินมาก
จะเห็นว่าจักรพันธ์มาแรงมากแล้วก็ทำประตูได้ได้เป็นส่วนที่สามนี้ก็เลยทำให้ผมเลือกที่จักรพันธ์ไพร
คือมีเสียงจิ้มแบบฟินเวอร์อะ
ด้วยด้วยความเห็นที่ว่า
แล้วก็ยืดมากยืดสุดๆอะแล้วก็แบบ
ชาแล้วก็ รับประตูเป็นเป็นตัวประตูได้จังหวะนี้ก็เป็นให้แล้วกับทาง
อย่างเงี้ยดูเหมือนติดมือมากเลยดูดิ
จักรพันธ์ทีนี้ตัวหน้าเป้า
ดูเหมือนติดมือเลยใช่ไหม
ไม่ต้องมาเตะเมื่อกี้
ดูเหมือนติดมือเลยเนาะ
ตรงนี้ถ้าตัวสองเข้าตัวราชบุรีที่จับทางเชลซีแต่เขาก็ยังไปรอดได้แต่ว่าก็ยังขึ้นมาหนีทางการประกบคู่ต่อสู้ยังคงมากเลยนะครับประตู
แต่ความจริงนี่เลยไม่ติดเลย มันติดอยู่นะดึงออกไม่ติดไม่ติดไม่ติดนะเห็นปะ ไม่ติดเลยอะแล้วสีก็เหมือนในกล้องเลยนะมิ้นมากอะแบบเขียวมิ้นอะ
ก็เป็นสโมสรเชลซีนะครับ เป็นหน้าเป้า
แล้วก็แบบ
ดีโก้พิตานโต้
แผ่ได้บางเลยนะเดี๋ยวให้ดู
ตรงนี้ไปได้เลย ตรงนี้ทุกอย่างเป็นมิติที่แต่ว่าทำให้สโมสรของ
แผ่ให้ดูเลย ผ้าก็ติดนิดนึงนะไม่ค่อยติดนี่กางเกงแล้วนะเนี่ยไม่ค่อยติดเห็นปะ
ทำอย่างหรือว่าที่น่าสนใจน่าสนที่สองคือ กองหน้าทีนี้ต้องติดตามผมชอบว่า
เออ ก็ติดนิดนึงอะก็
โอกาสได้บอลครองบอลได้ก็ดีบอลก็ดีคือเข้าได้
ส่วนใหญ่มันก็จะไม่ติดนะ ก็ไม่ขายสูตรนะแต่ขายสลาม
ถูกต้อง แต่ก็คือเห็นได้เรา
เพราะว่า สูตรนี้เรามั่วจริงๆใส่กาวนิดเดียวแต่ฟูมากใส่กาวสักสองช้อนชาแต่ได้เท่านั้น
มาตั้งแต่แรกๆว่าต้องตั้งเรื่อง การต่อสู้บนเส้นทางลูกหนังกับโปรตุเกสและที่เหลือในฤดูกาลนี้
ได้เท่านี้คือใส่กาวสองสามช้อนชาเองนะ ก็วันนี้ขอจบคลิปลงแค่นี้นะคะ
วันนี้เป็นการแข่งสองคนที่ยากก็ตามที่มีอาจ
บ๊ายบาย